สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะคลิปนี้นะคะชาวราศีธนูท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีธนูทุกท่านคะมารับฟังกันค่ะว่าในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2568 โชคลาภวาสนาของท่านเป็นยังไงบ้างนะคะทำอะไรจะราบรื่นขึ้นไหมสิ่งที่เคยติดติดขัดขัดจะแก้ไขได้หรือไม่ในช่วงเดือนนี้การงานการเงินโชคลาภความรักและสุขภาพจะบอกให้ท่านได้รับทราบทุกเรื่องในคลิปนี้รวมถึงการทำบุญเสริมดวงให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าด้วยนะคะเอาล่ะเรามาฟังภาพรวมของท่านในช่วงเดือนมิถุนายนนี้กันเลยนะคะสำหรับภาพรวมในเรื่องของการทำงานในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะชาวราศีธนูท่านใดที่มีลูกน้องบริวารท่านใดที่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมเป็นเดือนที่ท่านนั้นนะคะค่อนข้างที่จะมีความคือพูดได้ง่ายการพูดคุยกับคนรอบข้างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะลูกน้องบริวารทำงานดีเพราะเขาเองก็สามารถทำตามที่ท่านนั้นได้มอบหมายให้ได้ตรงตามที่ท่านนะคะอยากจะให้เขาทำคือพูดได้ง่าย วาจาโดดเด่นสติปัญญาก็โดดเด่นมีข่าวดีเรื่องการใช้คำพูดมีข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองนะคะเป็นเดือนแห่งความสำเร็จเป็นเดือนที่ท่านจะมีโชคมีลาภแต่เหนือสิ่งอื่นใดท่านจะต้องมีสติจะทำอะไรก็ตามอย่าประมาทโดยเด็ดขาดก็พอนะคะให้ท่านมีสติละเอียดรอบคอบและรัดกุมเพราะว่าเป็นเดือนแห่งการเดินทางเป็นเดือนแห่งการออกพบปะผู้คนเป็นเดือนที่ท่านจะมีการติดต่อกับผู้คนมากขึ้นทั้งการติดต่อผ่านโลกโซเชียลออนไลน์และเดินทางไปพบปะพูดคุยด้วยตัวของท่านเองเอาละค่ะเรามาฟังการงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกการงานของท่านในช่วงเดือนนี้ยังคงเป็นเดือนที่งานเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะคะท่านใดที่กำลังตั้งใจว่าจะพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญหรือตั้งใจว่าจะ present งานจะขายงานจะพูดคุยเรื่องอะไรกับใครก็ตามจะประสบความสำเร็จนะคะวาจาโดดเด่นมีเสน่ห์มีทักษะในการใช้คำพูดท่านจะ คือพูดได้ง่ายพูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีที่สำคัญด้วยบุคลิกท่าทางของท่านคนจะเชื่อในสิ่งที่ท่านพูดไม่ว่าท่านจะพูดอะไรออกไปคนเขาจะเชื่อและเขาจะยอมปฏิบัติตามเหมาะแก่การออกพบปะพูดคุยกับผู้คนเรื่องสำคัญสำคัญท่านใดที่กำลังมีปัญหานะคะและมีความรู้สึกว่าปัญหานี้หนักมากๆสำหรับท่าน อยากทราบว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ท่านจะมีทางแก้ทางออกไหมปัญหาจะได้รับการแก้ไขหรือไม่ขอบอกท่านคลายความวิตกกังวลใจนะคะว่า ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับท่านจะได้รับการแก้ไขมีทางแก้ทางออกท่านเป็นคนที่ ความคิด นะคะคือพูดง่ายๆ เป็นคนที่ความคิดลื่นไหลสติปัญญาดี พูดจาได้ฉะฉานคล่องแคล่วและคำพูดคำจาของท่านจะนำมาซึ่งความสำเร็จได้เงินได้งาน ได้รับในสิ่งที่ท่านนะ ต้องการนะคะ ท่านใดที่กำลังอยากจะ พูดคุย ยื่นเอกสารทำได้เลยค่ะเดือนมิถุนายนนี้จะประสบความสำเร็จมีข่าวดีเกิดขึ้นกำลังรอคอยข่าวใดอยู่ก็จะได้รับข่าวนั้นๆในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะคือพูดได้ง่าย ท่านเป็นคนที่จิตใจดีด้วยนะ มีความ คือถ้ามีใครบางคนทะเลาะกัน เขาจะขอให้ท่านเป็นคนกลางช่วยไกล่เกลี่ยท่านใดที่เป็นทนาย รับให้คำปรึกษาโดดเด่นมากๆทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดทำงานเกี่ยวกับการเดินทางก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านเป็นเดือนที่ท่านจะได้ช่วยเหลือคนอื่นทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวหรืออาจจะได้ช่วยเหลือคนอื่น ในรูปแบบของการให้คำแนะนำเพราะจะมีคนเข้ามาขอความ ช่วยเหลือจากท่านมาขอคำแนะนำขอคำปรึกษาจากท่านเต็มตัวรับมือได้เลยนะคะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านแน่นอนท่านจะเป็นคนที่ดูน่านับถือ คำพูดคำจาของท่านก็ฟังแล้วอบอุ่น ฟังแล้วมีความรู้สึกว่าคนฟังเขาได้รับประโยชน์เขาได้พลังบวกสิ่งนี้ล่ะค่ะจะดึงดูดคนให้เข้ามาหาฉะนั้นขอให้ท่านระมัดระวังการช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะเพราะว่าท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจดีนะรักใครรักจริงถ้าคิดที่จะช่วยแล้วไม่นึกถึงสิ่งที่จะตามมาฉะนั้นท่านจะต้องมีสติในการช่วยเหลือคนอื่นนะคะหลายท่านถ้าท่านตั้งใจว่าอยากจะทำอะไรก็ตามในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ท่านจะได้เริ่มต้นทำนะคะปัญหาบางอย่างจะได้รับการแก้ไขหรือท่านอาจจะตัดสินใจได้ว่าเรื่องราวเหล่านี้ไม่ต้องทำละพอหยุดนะคะหรือปัญหาบางอย่าง ท่านก็จะมีความรู้สึกว่าหยุดเถอะไม่ต้องคิดละคิดแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นหลายด้านนะคะ เรียนรู้อะไรได้ไว งานราบรื่นมากขึ้นแก้ไขกับปัญหาได้ไวมาที่การเงินของท่านกันบ้างการเงินของท่านในช่วงเดือนมิถุนายนนี้อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะท่านจะมีโชคมีลาภมีข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองบางท่านจะมีภาระบางท่านจะมีรายรับมากกว่า1ช่องทางเช่นได้เงินพิเศษจากงานประจำที่ท่านทำอยู่และได้เงินพิเศษจากงานพิเศษจากการช่วยเหลือคนอื่นหรือมีโอกาสถ้าท่านค้าขายทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดนะคะท่านก็จะมี รายรับเพิ่มขึ้นซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จค้าขายได้ออเดอร์รายใหม่และเป็นออเดอร์รายใหญ่ด้วยนะคะท่านจะได้จากลูกค้าที่มาแบบแปลกๆด้วยนะไม่คิดว่าจะซื้อเอากลับซื้อกลับสั่งออเดอร์นะคะ คือพูดได้ง่ายการงานของท่านจะทำท่านมีรายรับเพิ่มขึ้นท่านใดที่กำลังวิตกกังวลใจและกำลังคิดมากกำลังเครียดกลัวไม่มีเงินผ่อนชำระหนี้สินต่างๆในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ขอบอกให้ท่านรับรู้เอาไว้ได้เลยนะคะว่าการเงินของท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้นนะคะ มีรายรับใหม่ๆเข้ามา มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าลงทุน สำหรับท่านใดที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าลงทุนท่านจะต้องจับตาการลงทุนให้ดีๆนะคะอย่าประมาทเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถ้าไม่มีว่าคือถ้าไม่มีโชคด้านนี้ไม่ให้เสี่ยงไม่แนะนำ ให้ท่านไปโฟกัสเรื่อง ทำงาน เพราะว่าจะเป็นที่มาของการเงิน หรืออยากจะแก้ไขกับปัญหาด้านการเงินก็ให้ท่านทำจะสำเร็จขาดเงินมีเหตุให้ท่านได้เงินอย่างแน่นอนมีคนคอยช่วยเหลือนะคะคือพูดได้ง่ายท่านค่อนข้างที่จะเก่ง ไหวพริบดี ได้เงินจากช่องทางใหม่ๆซึ่งท่านยังไม่เคยได้มาก่อนหาเงินเก่ง นะคะเป็นเดือนที่ ท่านจะมีความรู้สึกว่าการเงินของท่านคล่องตัวมากขึ้นนั่นเองค่ะทีนี้นะคะมาที่ค่าใช้จ่ายของท่านกันบ้างค่าใช้จ่ายของท่านนะคะในช่วง เดือนมิถุนายนนี้นะคะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับคนที่อายุน้อยกว่า บุตรหลานบริวารคนรอบข้างที่อายุน้อยกว่าจะเพิ่มขึ้นเช่นถ้ามีลูกน้องบริวารลูกน้องบริวารเดือดร้อนท่านจะได้ยื่นมือเข้าไปช่วยหรือเขาอาจจะมาขอเบิกเงินล่วงหน้า หรือถ้ามีบุตรหลานนะคะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการศึกษาเล่าเรียนของเขาเพิ่มขึ้นหรืออาจจะเป็นในลักษณะที่ว่า ท่านเต็มใจที่จะซื้อนั่นซื้อนี่ให้กับบุตรหลานจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะคะให้ระมัดระวังการให้คนอื่นกู้ยืมเงิน ท่านช่วยเหลือได้แต่ให้ท่านดูให้ดีๆก็แล้วกันนะคะว่าควรจะช่วยหรือไม่ควรที่จะช่วยนั่นเองนะคะเพราะเอาเข้าจริงๆท่านก็เป็นคนที่เฉลียวฉลาดแหละไม่มีใครหลอกท่านได้หรอก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือแม้แต่เรื่องเงินเงินทองทองท่านเป็นคนที่ไหวพริบดีนะรู้เท่าทันคนอื่นคือพูดได้ง่ายใครมาหาท่านในรูปแบบใดท่านจะรู้ล่วงหน้านะคะสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะจะเป็นตัวคัดกรองให้ท่านนั้น ระมัดระวังคนที่เข้ามานะคะการเงินค่าใช้จ่ายยังคงเกี่ยวพันกับเรื่องราวภายในบ้าน แต่โดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าหมุนเงินได้คล่องนะคะมีโชคลาภเรื่องเงินเงินทองทองรายรับของท่านจะเข้ามาเพิ่มขึ้น แก้ไขกับปัญหาด้านการเงินได้นะคะด้านสุขภาพของท่าน ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ให้ท่านระมัดระวังอาการปวดหัวบ่อยจะปวดตามส่วนต่างๆของร่างกายออฟฟิศซินโดรมนะคะปวดตามเอวหลังคอบ่าไหล่ปวดข้อต่างๆปวดหัวบ่อยระวังความดันกำเริบระวังไมเกรนกำเริบ ฉะนั้นท่านจะต้องไม่คิดมากนะคะ พยายามคิดบวกเข้าไว้ ไม่คิดเยอะไม่คิดมาก อะไรที่ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านนะคะ ให้ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีๆนะเพราะท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบายด้วยโรคที่บอกมาตั้งแต่ข้างต้นดูแลสุขภาพให้ดีๆเพื่อป้องกันสิ่งที่จะเกิดขึ้นยุกยาอย่าให้ขาดบ้านขาดกระเป๋าถ้าท่านมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับโรคที่บอกมาตั้งแต่ข้างต้นนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอค่ะนอนหลับเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆนะคะต่อมาด้านความรักสำหรับคนโสดถ้าท่านเปิดใจมีโอกาสได้พบเจอกับคนที่ท่านนั้นถูกชะตาอยากพูดคุยด้วยได้พบเจอระหว่างการ เดินทางและจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าท่านหรือบางท่านก็อาจจะถูกใจเพื่อนร่วมงานแต่ว่าเป็นคนที่อายุน้อยกว่าหรือว่าอายุงานน้อยกว่าก็เป็นไปได้นะคะมีรักใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะชาวราศีธนูในช่วงเดือนมิถุนายนนี้สำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้วนะคะชีวิตคู่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะยังคงไปได้เรื่อยๆแต่ว่าขาดความหวานนิดนึงเพราะว่าท่านและคู่ครองไม่ค่อยได้พูดคุยกันมากเนื่องจากว่าท่านก็ยุ่งคู่ครองก็ต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำนะคะส่งผลให้ไม่ค่อยมีเวลาได้พูดคุยกันมากนักฉะนั้นหาโอกาสเติมความหวานให้กันบ้างนะคะทานข้าวนอกบ้านบ้างหรือไม่ก็อาจจะทำอาหารร่วมกันทำนู่นทำนี่ร่วมกันกับคู่ครองคนรักหาเวลาเดินทางท่องเที่ยวระยะสั้นๆบ้างก็ได้นะคะ มาที่การทำบุญของท่านกันบ้างในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ถ้าท่านมีโอกาสได้ทำบุญแนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้อื่นนะคะเช่นช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้หรืออาจจะเป็นการช่วยเหลือเด็กที่ด้อยโอกาสเด็กที่ไม่มีผู้ เด็กที่ไม่มี คนอุปการะเลี้ยงดูนะคะ บ้านต่างๆบ้านเด็ก ที่บกพร่องทางสติปัญญาเด็กด้อยโอกาสไม่มีคนเลี้ยงดูก็ได้นะคะทำบุญกับสิ่งเหล่านี้จะส่งผลดีกับตัวท่านค่ะเอาละขออวยพรให้ชาวราศีธนูทุกท่านเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะกราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขออวยพรให้ทุกท่านเฮงเฮงปังปังร่ำรวยสวัสดีค่ะ